ชอบเล่นนะครับชอบเล่นนะครับดำน้อยนี่ กินของหนูทำไมอ่ะฮะ ดูเด็กน้อยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้พบกับช่องแมวยิ้มอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็น้องเต๋าครับน้องเต๋ากำลังกินนมน้องนะส่วนขาวดำอยู่นี่นะครับผมนอนอยู่ข้างแม่นะ ดูตาแป๊วเลยขาวดำส่วนนี้ก็ของน้องเหมือนเดิมครับผมโอ้โห แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมฝากดูโฆษณาฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแมวยิ้ม channel นะครับผม เพื่อน้องๆจะได้มีเงินซื้ออาหารให้น้องแมวนะครับดูโฆษณาน้องๆด้วยนะ ดำหลับแล้วนะ ดูหน้าตาขาวดำไปขาวดำหลับแล้วลูกนะ ง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้วเมื่อกี้เขากินอิ่มไปแล้วนอนสบายเลยเต่าน้อย <laughs> ส่วนนี้พี่ติมนะครับติมสุดหล่อนะแมวตาตีนะครับผมยังจำกันได้นะ นี่นอนโชว์นอนข้างบนนะ โน่พี่เต๋า <laughs> เต่าน้อยนี่ขาวดำนะ นี่กำลังนอนเลยตอนนี้กำลังนอนแล้วง่วงนอนได้ที่แล้วขาวดำง่วงนอนได้ที่แล้วอยากนอนแล้วอยากนอนแล้วเมื่อกี้เล่นมันเหนื่อยเลย <coughs> พี่ดำนะครับผมพี่ดำอยู่นี่นะ พี่ดำอายุเยอะสุดอายุเยอะสุดในบ้านเลยนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องลาต้านะครับผม เน่กำลังแอบอยู่กำลังแอบอยู่ลาต้าสุดหล่อนะ นี่จากแมวสีขาวนะกลายเป็นแมวสนิมไปแล้ว <laughs> นี่ดูความหล่อเขาดูความหล่อเขานะโอ้หล่อพุดๆเลยลาต้า เน่เล่นกันอีกแล้วเล่นกันอ้าว เต๋าของน้องโอ้หกหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวแม่ต้องไปชงใหม่ โอ้เต๋าล่อให้หมดเลยนะโอ้ดูพี่เต๋ากินของหนูทำไมอ่ะฮะ กำลังกินเลยนะพี่เต๋ากินของหนูหมดเลยลูกเอ้ยโอ้เดี๋ยวแม่ไปชงให้ใหม่นะลูกนะจัดการพี่เต๋าดิตบตบหน้าพี่เต๋าเลยนี่แน่พี่เต๋ากินของหนูทำไม ตบเลยตบเลยลูกเอ้ยแน่พี่เต๋ากินของหนูทำไม แน่กอดำน้อยเน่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  โอ้โห เอากินของหนูหมดเกลี้ยงเลย เน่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 เล่นกับน้องเล่นกับน้องโอ้โห น้องไปนู่นแล้วโอ้เบาๆนะลูกนะ เล่นกับน้องเบาๆนะนี่แน่ขาวดำตบเลยตบเลยขาวดำกินของหนูทำไมนะ นี่เออเน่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 อาตี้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  เราบอกนี่เน่เขานี่นี่ สวยนักใช่ไหม
เล่นกับน้องเบาๆอยู่
นี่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 
เออเออเออไอ้นี่ก็สู้นะ
ขาวดำเล่นกับพี่นะโอ้ ตบพี่ตบพี่ มองไม่เห็นในเต่าเลย มืดตึ๊บ
รู้จักเล่นนะ
สีขาวสีดำปะทะกันครับตอนนี้นะนี่ ขาวกับดำดู เขาจะทำยังไงเฮ้ยเขาจะทำยังไงนะ เขาจะทำยังไงลูก
นะชูมือ
นี่ครับผม น้องสดใสร่าเริงนะครับผมน้องสดใสร่าเริงแข็งแรงมากเลยนะ นี่ดูเต่า <laughs> เขาจะชอบเล่นกับพี่เต่านะน้องขาวดำเขาจะเล่นกับพี่เต่าประจำเลยนะครับดูน้องทำดูน้องทำดู ไปขาวดำ กระดิกหาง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  น่ารักจริงๆเลยลูกแมวใครน่ารักมากเลยฮะ ลูกแมวใครน่ารักมากเลยนี่นี่ นี่นี่อ่ะ หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา มาที่พี่เต๋ามาที่มาที่มาที่มาเล่นกับเขาเลย นี่ มาเล่นกับเขาเลยติมนอนสบายใจเลย โอ้คุณชาย ลาต้านะครับผมขึ้นมาอยู่ข้างบนนะมันมองน้องนะมองน้องเต๋ากับ น้องขาวดำนะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม ขาวดำสบายดีนะครับหางยาวนะครับขาวดำหางยาวมากเลยนะขาวดำชอบเล่นนะครับผม ขาวดำน้อยเราชอบเล่นนะครับชอบเล่นนะครับกระโดดกระโดดกระโดด <laughs> มาหาพ่อแล้วมาหาพ่อแล้ว ดูเขาดูเขาโอ้โห กระโดดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม ขาวดำลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม มานอนกับพ่อเฉยเลยดูดิ